ตอนนี้ขณะเดินเบารถค่อนข้างที่จะเดินเบาได้ดีมากนะครับ เครื่องค่อนข้างที่จะเดินเรียบ อันนี้คอมแอร์ยังตัดอยู่นะ น้ำเนิ้มไม่มีรั่วแล้ว น้ำมันเครื่องที่บอกว่ารั่วไม่มีรั่วแล้ว แล้วก็ระบบน้ำท่อน้ำต่างๆหลังเครื่องเปลี่ยนให้เยียบหมดทุกอย่างเลยนะครับ คอมแอร์ทำเครื่องค่อนข้างที่จะ เดินนิ่ง นะ ค่อนข้างที่จะเดินนิ่งเลยอ่ะ อันนี้คอมแอร์ยังทำอยู่ คอมแอร์ตัดละ ระบบแอร์มันต้องเป็นประมาณนี้นะครับ ระบบเดิมๆที่รถ หลายๆคนที่เขาเป็นกันนะครับ อันนี้เครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะเดินนิ่ง อันนี้ผมได้มาลองขับนะ มาลองขับแล้วก็เติมน้ำมันไปห้าร้อยแล้ว ไอ้เรื่องควันไหลเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ดู โอเคนะครับ รู้เรื่องนะ อาการควันไหล รู้เรื่องอาการควันไหล แต่ระบบอื่นๆผมถือว่าโอเคละเหลืออาการควันไหล นะครับลูกค้า ผมขอเบรกไว้ก่อนนะครับพวกควันไหลเครื่องผมยังไม่ทำดีกว่านะครับคันนี้ค่อนข้างที่จะเสียเวลาเยอะแล้ว นะครับแล้วก็อีกอาการนึงยางนะครับ หน้ายางแบบเนี้ย ร้านตั้งศูนย์เขาบอกว่าไอ้ดอกยางแบบเนี้ยเขาบอกได้เลยครับมันมันไม่ค่อยแน่นหนึบนะครับมันจะเลื้อยตามถนนตามร่องถนนนะครับ ไอ้ดอกยางแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีออกตัวสั่นนิดๆน่าจะเป็นไอ้พวกปลอกกันสั่นอ่ะมันน่าจะไม่มีนะครับพวกปลอกกันสั่นแล้วก็ไปตั้งศูนย์อีกหน่อย ระบบของเอ่อ ช่วงล่างไม่มีอะไรแล้วโช้คลูกค้าต้องไปอัดน้ำมันใหม่นะสี่ต้น โช้คมันตายโช้คมันไม่มีน้ำมันละย้วยเวลามันตกหลุมนี่ย้วยแบบนี้เลยน้ำมันไม่ไม่ไม่มีแน่นไม่มีหนึบแล้ว นะครับผม ก็ประมาณนี้ เรื่องเครื่องยนต์ถ้าลูกค้าจะทำผมขอเบรกไว้ก่อนเพราะคันนี้ค่อนข้างที่จะ อาจจะเป็นหลังปีใหม่ดีกว่านะครับค่อยว่ากันอีกที นะครับระบบอื่นๆก็พยายามดูให้ละ ไม่มีรั่วไม่มีอะไรน้ำมันคงน้ำมันเครื่องถ่ายให้หมดน้ำมันคงน้ำมันเกียร์ นะครับหัวเทียนสายหัวเทียนคันนี้ขับขับไม่ได้เรื่องเลยนะแรกๆอ่ะขับไม่ได้เรื่องมันไม่เป็นรถแล้วนะครับหัวเทียนสายหัวเทียนเนี่ย อาการเบื้องต้นครั้งแรกนะมันที่ที่มันขับไม่ได้รถเดินเบาไม่ได้วิ่งไม่ออก นะครับ เปลี่ยนหัวเทียนสายหัวเทียนตั้งไฟให้นิดนึงก็รถมีกำลังดีนะครับอาการกดไหลค่อยว่ากันอีกทีนะครับหลังปีใหม่ นะครับผมก็ประมาณนี้ ยางของคันนี้นะดังหอนแข็งนะครับคันนี้ ดังหอนแข็งลูกปืนล้อผมเปลี่ยนคู่หน้าแล้วก็ฝั่งซ้ายด้านหลังหนึ่งข้างนะครับ เดี๋ยวมาให้ดู <coughs> อะไรมันแทะเนี่ย นะครับ มาให้ดูกันชัดๆเนี่ย คุณเห็นไหมไอ้นี่อะไรมันพร้อมที่จะแตกมันพร้อมที่จะระเบิดแล้วนะ อันนี้คือดอกเห็ดใช่ไหม สวยแต่ ภายนอกนะครับ ยางแบบนี้สวยแต่ภายนอกนะครับ ฝั่งนู้นก็ แตกเหมือนกันนะครับแตกเหมือนกัน แต่ฝั่งเนี้ย นะครับแลบออกมาหมดแล้ว ก็ประมาณนี้คันนี้อาการเสียงดังหึงหึงหึงนี่คือยางนะ ยางหมดสภาพแล้วครับสี่เส้นเลย นะครับมีดอกสปาวนะครับ สวยแต่รูปนะครับ ใช้งานจริงนี่ ไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็คันนู้นผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ คันนู้นผมยังไม่ได้ทำเลยลูกค้าก็จอดไว้เป็นเดือนแล้วมั้ง อ่ะเดี๋ยวเรื่องเครื่องยนต์ เดี๋ยวเรื่องเครื่องยนต์อย่างที่ผมบอกนะครับถ้า จะเปลี่ยนเครื่องหรือยังไง ขอเป็นหลังปีใหม่ดีกว่านะครับหลังปีใหม่นะค่อยว่ากันเพราะว่าลูกค้าผมก็ รอ คันนู้นก็อีกคันนึงแล้วก็มีอีกคันนึง จะยกเกียร์นั่นก็ลูกค้าเก่าอันนี้ลูกค้าผมไม่รู้ว่าจะ เครื่องมันจะช้ำชีช้ำกระหล่ำปีขนาดนี้นะครับ เปลี่ยนยางซีลวาล์วก็ไม่หายนะครับเปลี่ยนไอ้สี่เหลี่ยมๆตรง น้ำมันก็ไม่หายนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูว่าน้ำมันเครื่องอยู่ในหัวลูกสูบเยอะไหมเดี๋ยวผมถอดให้ดู ไม่รู้ว่าจะมองเห็นไหมนะครับเนี่ยหัวลูกสูบมีแต่น้ำมันเครื่องนะครับ ทุกหัวนะครับเนี่ยแฉะมีแต่น้ำมันเครื่อง เนี่ย ทุกหัวเลยนะครับ คุณเห็นหัวเทียนไหมหัวเทียนไม่มีแฉะนะ หัวเทียนไม่มีแฉะสักแอะ อย่าบอกว่า ยางฝาวาล์วไม่ใช่นะครับ ทุกหัวนะครับแฉะแต่น้ำมันเครื่องดูกันเอาอาจจะเห็นนะ ทุกหัวเลย แฉะแต่น้ำมันเครื่อง ทุกหัว ควันไม่ไหลก็ให้มันรู้ไปนะครับผม ก็ประมาณนี้ ทำให้ลูกค้าได้ดูแล้วว่าเปลี่ยนยางซีลวาล์วแล้ว เปลี่ยน ไอตัวสามเหลี่ยมตรงฝาวาล์วแล้วก็ไม่หายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าได้ดู แก้ไขพยายามให้ดีที่สุดนะครับ พยายามดีให้สุดเข้าใจอยู่ลูกค้าบอกว่าผมไม่อยากเสียตังค์ซ่อมเยอะ เข้าใจอันเนี้ยผมเข้าใจอย่างดีเลยนะครับเพราะรถอายุเยอะ มันก็ทำตามอาการคันนี้ผมพูดไว้เกินๆคลิปแรกๆแล้วคันนี้ขับ อ่ะประมาณนี้ก็ดูกับอาการกันเรา พยายามบอกเล่าเล่าเรื่องราวกัน ให้ฟังนะครับรถอายุเยอะ หาซื้อกันดีๆนะครับรถ ลองก่อนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจจบกลางอากาศนะครับรถมันไม่ได้ลองขับ นะครับถ้าใครไม่เกี่ยงค่าใช้จ่ายก็มาได้นะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับถ้าใครเกี่ยงค่าใช้จ่ายก็ ดูรถกันให้ดีนะครับผม ก็ประมาณนี้ อันนี้เปลี่ยนยางซีลวาล์วแบบไม่ต้องเปิดฝาสูบนะครับ NV สิบหก ตัวนะครับเปลี่ยนยางซีลวาล์ว แบบไม่ต้องเปิดฝาสูบถ่ายรูปกันให้ดูนะครับผม อาจจะเป็นภาพเคลื่อนไหววิดีโอผมไม่ได้ถ่ายนะครับ สิบสี่ ตัวเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนแบบว่าไม่ต้องเปิดฝาสูบถ้าลูกค้ามาให้ผมดูแลอย่างเงี้ยจะดูแลให้ทั้งคันนะครับ ดูแลงานหนัก งานเบา ดูแลให้หมดอันนี้ก็ ทากาวอ่างน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องรั่วซึมนะครับ ตัวซึมฝาหน้านะครับต้องรื้ออ่างน้ำมันเครื่องออกมาเพราะมันติดฝักบัวนะครับ เนี่ยติดฝักบัวต้องรื้อเนี่ยครับรอยแตกรอยเชื่อมเนี่ยคันนี้บอกได้เลยนะครับ รอยเชื่อมเยอะมากนะครับรอยเชื่อมเยอะมากไอ้ฝาหน้าเนี่ยครับ ฝาหน้าที่มันรั่วมันรั่วเพราะ รอยเชื่อมนะครับไอ้บูชคันเกียร์ก็หลวมก็คอน ก็ต้องดัดแปลงหาบูชมาใส่นะครับ หลวมโคกเลยนะครับแรกๆมาดึงเข้าดึงออกได้สบายเลยนะครับอันนี้ คือ สลักประตูประตูก็ตกนะครับรถ NV คันนี้เก็บรายละเอียดให้เยอะมากนะครับแล้วก็คันนี้ ท่อน้ำจะระเบิดอยู่แล้วนะครับพวกวาล์วน้ำต่างๆเช็คให้แล้วแล้วก็เสี้ยวาล์วน้ำตัวนี้คือเสี้ยวาล์วน้ำผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับตามหลังเครื่อง อันนี้พวก ช่วงล่างต่างๆนะครับ ช่วงล่างพวกหัวเพลา นะครับ ยางหุ้มเพลาเนี่ยช่วงล่างข้างหน้าเนี่ยเสียเก็บหมดนะครับ ข้างหน้าลูกปืนลงลูกปืนล้อนะครับ ลูกหมาก นะครับ ไม้แขนแหลก เยอะมากนะครับคันนี้ของ NV คันนี้ซื้อรถมาเยอะมาก อันนี้ลูกปืนล้อนะครับ ซื้อรถมาซื้อรถต่างจังหวัด ซื้อรถมาแบบว่าจบกลางอากาศรถไม่ได้ลองขับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ยาง หุ้มแขนแหลก